พวกเธอคิดดีแล้วเหรอ
พวกเราทนทำงานกับ CEO แบบนี้ไม่ไหวหรอกครับ เงินจะซื้อข้าวยังไม่มีจะต้องห่อไข่ต้มไปกินแบบนี้
พวกเราอดเวทนาไม่ไหวจริงๆค่ะ มีที่ไหนคะ บอสฐานะต่ำกว่าลูกน้อง แมวที่ไหนมันจะไปเคารพคะ
ได้ ในเมื่อพวกเธอมีจิตใจต่ำขนาดนี้ ก็ไม่สมควรมาอยู่กับฉัน
CVM Film.
แกดูนั่นสิ
อะไรเหรอ
แกไม่เห็นที่ท่านประธานถือหรือไง
ปิ่นโตกับไข่ต้ม แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ยังไงหรอก ฉันก็นึกว่าเราอยู่ผิดบริษัทนะสิ เป็น CEO ภาษาอะไร ทั้งเดินมาทำงาน ทั้งห่อข้าวมากิน รู้ถึงไหน อายไปถึงนั่น
เออเนอะจริงอย่างที่แกพูด
ไปเถอะ เข้าออฟฟิศกันดีกว่า
อืม เอ้าอย่าหยกรอด้วย
ครั้งนี้เธอเก่งมากเลยนะวาที่ปิดงานนี้ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะบอส
เก่งจริงๆ เดี๋ยวฉันมีพิเศษให้
จริงเหรอคะ
จริงสิ เอาเป็นไข่ต้ม2 ฟองไหม ฉันมีอยู่พอดี
ถ้างั้นหนูขอซอสมากินกับไข่ด้วยนะคะ กินเปล่าๆแล้วมันฝืดคอ
ได้สิ เดี๋ยวฉันแถมให้เลย
สวัสดีค่ะบอส เอ๊ะเมื่อเช้าบอสเดินมาทำงานเหรอคะ
ใช่ ทำไมหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกค่ะ แต่จริงๆ จะให้หนูแวะรับก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง ฉันไม่ลำบากอะไร
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับบอส บอสเป็นถึงประธานบริษัท แต่กลับต้องเดินมาทำงาน ในขณะที่ลูกน้องอย่างพวกผมเนี่ย มีรถขับ มีของแบรนด์เนมใช้ คนอื่นเขามองเข้ามาจะดูไม่ดีเอานะครับ
ไม่เป็นไร ฉันไม่อายหรอก ชีวิตใครชีวิตมัน จะไปสนใจทำไมล่ะ เอาไปทำงานกันต่อเถอะ
ค่ะ
ครับ
หนูขอตัวก่อนนะคะบอส สวัสดีค่ะ
จ้ะ
นี่เยวา แกดูสิ CEO ของเราทำตัวกระจอกจังเลยเนาะ
จะไปสนใจทำไมล่ะ แค่เขามีเงินจ้างเราก็พอแล้วนี่
ก็ใช่สินะ เธอมันคลาสเดียวกับคุณลูกหมูเขานี่ เลยเข้าใจกัน
ฉันว่าฉันคงอยู่ที่นี่ไม่นานหรอก เพราะฉันอาย คลาสอย่างฉัน มันต้องคู่กับบริษัทที่มี CEO แต่งตัวหรูๆ มีรถแพงๆขับเท่านั้น
แล้วเธอล่ะ จะลาออกไปพร้อมกับพวกเราหรือเปล่า หรือว่าจะอยู่กับเจ้านายที่ low class ที่นี่ต่อไป
ไม่ล่ะ ฉันก็มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกัน ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ
โยก นี่มันว่าพวกเราไม่มีความคิดเหรอ
มันว่าแกคนเดียวนั่นแหละ
เอ้า นี่สรุปเยวามันว่าใคร หรือว่าว่าเรา โอ๊ย ว่าใครวะ
เที่ยงนี้เธอจะกินอะไรวะ
หนูกินข้าวโรงอาหารค่ะบอส
อ้าว บอสคะ
เอ้าโยกปีเตอร์
ไปทานข้าวกับพวกเราไหมคะ
ไม่ดีกว่าจ้ะ พวกเธอไปเถอะ
ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวพวกเราเลี้ยงพิซซ่าก็ได้ บอสจะได้หัดกินไว้บ้าง เพราะลูกค้าเขาคงไม่กินไข่ต้มหรอกนะคะ เวลาไปเจอลูกค้าแล้วไปนั่งกินเนี่ย จะได้ไม่อายเขา
หรือจะเป็นสเต็กก็ได้นะครับ เอาเป็นเนื้อวากิวเก็บแพงๆก็ยังได้ ผมจะปันเงินเดือนมาเลี้ยงบอสเองครับ เผื่อวันนี้จะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของบอส ที่จะได้กินของดีๆ
ไม่ล่ะ ขอบใจ พวกเธอเก็บปากของพวกเธอไว้กินของแพงๆเถอะ ไปเถอะวะ
ค่ะ
โยก เราพูดแรงแบบนี้ไม่กลัวถูกไล่ออกเหรอ
จะไปกลัวมันทำไม เดี๋ยวเรากลับมา เราก็จะขอลาออกอยู่แล้ว อยู่ได้ยังไง บอสกับบริษัท low class แบบนี้ เฮ้ยเงินเดือนจะขึ้น โบนัสจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยไปหาสมัครบริษัทอื่นดีกว่า
พวกเธอคิดดีแล้วเหรอ
ดีแล้วค่ะ ดีมากด้วย
พวกเราทนทำงานกับ CEO แบบนี้ไม่ไหวหรอกครับ เงินจะซื้อข้าวยังไม่มีจนต้องห่อไข่ต้มไปกินแบบนี้
พวกเราอดเวทนาไม่ไหวจริงๆค่ะ มีที่ไหนคะ บอสฐานะต่ำกว่าลูกน้อง แบบนี้แมวที่ไหนมันจะไปเคารพคะ
ได้ ในเมื่อพวกเธอมีจิตใจต่ำขนาดนี้ ก็ไม่สมควรมาอยู่กับฉัน
โอ๊ย หนูไม่สนใจหรอกค่ะ บอสต่างหากล่ะคะที่ไม่สมควรมาเป็นหัวหน้าหนู
บอสคะ บริษัท LKT เขาโอนเงินมัดจำมาให้แล้วนะคะ 100 ล้านค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเธอก็จัดการส่งสินค้าไปให้เรียบร้อยแล้วกันนะ จะได้เก็บส่วนที่เหลืออีก250ล้าน พอหักลบแล้ว บริษัทจะได้กำไรในไตรมาสนี้300 ล้าน
ได้เลยค่ะบอส เดี๋ยวว่าจัดการให้นะคะ
ทำไมบริษัทได้กำไรเยอะขนาดนี้ล่ะคะ แล้วทำไมบอสต้องเดินมาทำงาน แล้วก็ต้องกินไข่ต้มด้วยล่ะคะ
อ้าวนี่พวกเธอไม่รู้เหรอ ที่บอสเขาต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเขาไปแอบบนไว้ ว่าถ้าเขาได้งานนี้จะเดินมาทำงานแล้วก็กินไข่ต้มทั้งเดือน แล้วก็ได้จริงๆด้วย ก็เลยต้องแก้บนไง
บอสคะ พวกเราขอโทษนะคะ ที่ทำอะไรลงไปไม่คิด
ใช่ครับ พวกเราผิดไปแล้ว ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานที่นี่ต่อกันนะครับบอส
พวกเธอไม่ได้แค่เข้าใจผิด แต่พวกเธอดูถูกฉันด้วย และถึงแม้ฉันจะกินแต่ไข่ต้ม พวกเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกฉัน
ใช่ ความสมถะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ชีวิตของแต่ละคนมากกว่า พวกเธอเลิกตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เห็นได้แล้ว
ปีเตอร์ แล้วแบบนี้เราจะไปทำงานที่ไหนต่อดีล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ไม่น่าทำแบบนี้เลยเรา
ปีเตอร์ ช่วยฉันคิดหน่อยสิ
อุ้ยก็ฉันไม่รู้นี่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ